สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่าน สำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปบนรวมทุก EP ให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เพราะไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ต่อไปเรามาเริ่มคำนวณสรุปบนรวมทุก EP กันดูนะครับ <coughs> นั่นเองทุก EP จะมารวมกันในแผ่นเดียวนะครับ ที่มีตัวชนคือตัวที่เด่นนั่นเองนะครับ <coughs> ยกกำลังนี่หมายถึงรวมทุก EP นั่นเอง มี7 EP มี7 EP ยกกำลังหมายถึงมีกี่ EP นั่นเองนะครับความหมายของ รวมทุก EP นั่นเองนะครับ อันดับ1 2 3ด้วย EP ที่3 EP แรกของบนเนาะ ที่17 18 19คือ3 EP แรกของบนจัดอันดับนั่นเอง ในงวดนี้ไม่มี3 EP ที่ชนเนาะ11 18 19ไม่ถึงไม่ชนกันไม่ถึง3 EP จึงไม่มีอันดับ1นั่นเอง มีอันดับ2อันดับ3ฉะนั้นอันดับ2จึงกลายเป็นอันดับ1แทนในงวดนี้นะครับอันดับ2จึงกลายเป็นอันดับ2ที่กากบาทอันดับ4จึงกลายเป็นอันดับ3แทนนะครับนั่นเองเนาะ <coughs> ที่มีชนมารวมในแผ่นนี้หมดแล้วนะครับนั่นเองเทคนิคการคัดเนาะ มี EP ที่17ถึง30นะครับ ชุดคู่ของตำบลมีอยู่17ถึง30เอง EP 17ถึง30ก็ให้ชมกันแล้วนะใครเห็นที่ไปที่มาของสูตรหรือการก็สามารถไปดู ใน EP นั้นๆได้ตามใจชอบแต่สำหรับรูปสรุปก็จะมา ตัวที่ไม่เด่นเองนะครับเนาะ เทคนิคการใช้งานสรุปก็มีหลายวิธีก็มีหลายร้อยแปดวิธีการนะครับเดี๋ยวผมจะทำสรุปตามสไตล์ของช่องเคยรวมทุก EP ในแผ่นเดียวนะครับ อันดับหนึ่งที่มีชนรวมทุก EP นะครับอันดับ2อันดับ3ที่ชนเยอะสุดผมจะยึดจะยืนไว้ก่อนนะเองจะไม่กล้าทิ้งตัวไหนที่ท่านชอบอย่าเพิ่งคัดออกนะครับ13 EP เนาะตัวนี้ชนเยอะสุดมี13 EP นะครับนี่ยกไว้ <coughs> เองจะไม่มาก็ยกไว้1ตัวแล้วก็อันดับ2รวมทุก EP ชนเยอะอันดับ2เนาะ11 EP นี่ นั่นเอง2ตัวนี้ยืนไว้ก่อนนะครับกับตัวที่ชอบส่วนตัว ผมชอบส่วนตัวจะเป็นตัวนี้เนาะ ชนมาเยอะ6 EP นั่นเองเป็นเด่นกลางๆนะ แต่ว่าชอบมันเองส่วนตัวก็เลยผมจะยืนไว้3ตัวนี้ก่อนเองจะไม่คัดออกถึงจะติดกากบาทตัวไหนก็จะไม่คัดออกนะ ใน EP นี้จะยืนไว้ก่อน นั่นเอง ถ้าตัวชุดไหนที่ท่านชอบก็ต้องยืนไว้นะครับนั่นเองผมก็จะเลือกถูกมากไม่ถูกมากก็อยู่ที่สูตรนะถ้าสูตรมันสามัคคีกันมามันถึงจะเลือกได้ตัวนั่นเองนะครับเนาะ <coughs> 16 ก.พ. 69 คัดก็ตัวที่ไม่เด่นใน EP ที่ 17 EP ที่ 1 ของบนเนาะ เด่น 10 หน่วยบนนี้ที่ไม่เด่น 3 5 6 7 น่าจะติดมาหนึ่งตัวเอง ตัวที่ไม่เด่นก็จะเป็น 0 1 2 9 4 8 จับคู่กันเนาะ 8 9 0 1 2 4 ก็ได้ ถ้า 8 9 0 1 2 4 จับคู่กันนี่จะคัดออกเนาะ ใน EP นี้นั่นเองนะครับ แต่ยังไม่เด่นใน EP นี้เนาะ 8 9 0 1 2 4 จับคู่กัน 8 9 0 1 2 4 จับคู่กันเนี่ยผมจะคัดออกเนาะ 8 9 0 1 2 4 8 9 0 1 2 4 จับคู่กัน ออก ไม่เด่นใน EP แรกข้างบนนะครับ 8 9 0 1 2 4 จับคู่กันเนาะ นั่นเอง 0 0 1 1 2 4 4 8 8 9 9 นั่นเอง 8 9 0 1 2 4 ไม่เด่นใน EP แรก 8 9 0 1 2 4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  นะครับ 0 1 2 2 4 4 8 8 9 9 นั่นเอง 8 9 0 1 2 4 ไม่เด่นใน EP แรกนั่นเองนะครับ ตัวไหนที่ท่านชอบก็ให้ยืนไว้นะครับนั่นเอง อันดับ 3 นี่พวกกลุ่มที่ติดกากบาท ถ้าไม่มี 3 EP แรกนะ ไม่มีในกลุ่มนี้นะ ไม่มี 3 EP แรก 3 EP แรกไม่เข้าเลย มันก็จะมาเข้าในกลุ่มนี้เอง ก็เอายืนไว้ด้วย เอาพิจารณาด้วยนั่นเองนะ เผื่อมีตัวไหนที่ท่านชอบนั่นเองนะครับเนาะ <coughs> มี 17 มี 18 ที่ไม่เด่นก็ ตัวที่ชุดนี้ ตัวนี้คือตัวเด่นนะครับนั่นเอง แต่ผมจะไม่ดูตัวเด่นนะ EP สรุปจะไม่ดูตัวที่ไม่เด่นนะ ตัวที่ไม่เด่นก็จะมี 4 7 8 6 9 จับคู่กันคัดออก 4 7 8 6 9 จับคู่กัน 4 7 8 6 6 9 4 7 8 6 9 4 7 8 6 9 จับคู่กันคัดออกเลยนะครับนั่นเอง 4 7 8 6 9 4 7 8 6 9 นั่นเอง เบิ้ลด้วย 4 4 7 7 8 8 6 6 9 9 นั่นเอง 4 7 8 6 9 4 7 8 6 9 4 7 8 6 9 จับคู่กันคัดออกนะครับ ให้เหลือตัวเด่นเนาะ นี่ มีที่ 19 ที่ไม่เด่น 1375 นะครับ นั่นเอง 1375 จับคู่กันคัดออก 1375 1375 จับคู่กันคัดออกนะครับ 11 33 77 55จะคู่กันคัดออก13 75 13 75 11 33 55 77คัดออกนั่นเอง นี่นั่นเองนะครับ ไม่เด่นใน EP นี้ EP 20 EP 20ที่ไม่เด่นก็จะเป็น ไม่มี79 77 99 79 97เนาะ มันออกแล้ว พีที่ไม่เด่นใน EP ที่21นะตัวที่ไม่เด่นก็จะเป็น4 4 4ตัดออก ตัดออกแล้ว พีที่ไม่เด่นในแต้มรวมแต้มรวมไม่มี468นะครับ468ตำรวจสองตัวบน ไม่เด่น468ฉะนั้น บวกกันได้468คัดออก นะครับใน EP สุดท้ายเนาะ468 8 4 6 8 4 6 8บวกกันแล้วได้4 6 8คัดออกนะอันนี้4 6 8 6 4 6 8 4กากบาทมารอบสุดท้ายก็กากบาทอีก หมดอีกเหมือนเดิมเนาะ รอบแรกก็กากบาทรอบสุดท้ายก็กากบาทหมด ชุดนี้เหลือชุด2สีอันหนึ่งกับ2นะครับที่น่าจะมาแล้วก็ แต้ม สูตร B ไม่มี7ชุดในบวกกันได้7คัดออกนะครับ บวกกันแล้วได้7คัดออกใน EP สุดท้ายนะ นี่นะครับเองถ้าไปโดนดูท่านชอบก็ยกไว้ด้วยนะครับนี่7นะครับเอง ใครชอบก็จัดไปนะครับเองผมก็ชอบอยู่นะตัวนี้ผมชอบอะไรผมชอบ ส่วนตัวชอบหลัก10เลข5นะครับวันนี้นะ7บวกกันแล้วได้7คัดออกลืมไปนะแต้ม7แต้ม7บวกกันแล้วได้7คัดออกใน EP นี้นะครับเอง โอเค EP ที่24แต้มรวมไม่มี2 8บวกกันแล้วได้2กับ8คัดออกใน EP นี้นะครับ2กับ8เอ๊ะ7ลืมมี7 1ตัวคัดออกลืมไป ที่เมื่อกี้คือ7แต้ม7นะครับ EP นี้จะเป็น2กับ8แต้ม2 8ไม่มีคัดออกนะครับ บวกกันแล้วได้2กับ8คัดออก นี่2ลงท้ายได้2คือแต้ม2เอง2กับ8คัดออกนี่นะครับ สูตรซ้ำคีกันมานี่คือได้ตัวเลยนะครับนี่ก็เคยได้ตัวอยู่แต่ก่อน ติดงวดที่ติดกันอยู่นะครับหลังๆมา เรื่องงวดเมื่อกี้นี่ไม่สามารถคีกันมาเนาะเอง งวดที่เลยผมกา มันเองผมคัดออกเลยพี่ไม่ซ้ำคีกันมาเนาะ แต้มรวม2ตัวบนดี5อ่อนสุดเนาะแต้ม5โดนตัวนี้โดนแต่ว่าชอบนะยืนจึงยืนไว้นะนี่ โดนนะครับโดน ในพีสุดท้ายแต่มันเป็นตัวที่ชอบส่วนตัวไง ตัวชอบส่วนตัวไม่คาดออกนะครับมันเองถ้ามันมาแล้วเราจะเสียสิทธินะ ตัวนี้ท่านชอบต้องยืนไว้นะ อันนี้ผมยืนไว้นะดวงกาแต่ยืนไว้ก่อนแล้วนั่นเองไม่เอาทิ้งนั่นเองเพราะชอบส่วนตัวนั่นเองครับ ดวงกาในพีนี้นะครับแต่ว่าชอบส่วนตัวยืนไว้นะ ปีนี้ตัวจับคู่ สูตร B 9กับ0 0 9 9 0 0 0 9 9คัดออกนะครับนั่นเอง คัดออกในปีนี้นะนั่นเอง คัดออกแล้ว ถ้าตัวไหนท่านชอบให้ยืนไว้นะครับ <coughs> ผมก็ยืนตัวที่ผมชอบไปก่อนแล้วเนาะนั่นเอง ครับยืนไว้ตัวที่ชอบกับตัวเด่นนั่นเองไม่ปล่อย เด่นสุดกับตัวที่ชอบสุดเอาไว้นั่นเอาไว้สองอย่างนี้ก่อน เพื่อเอาทิ้งนั่นเองว่าที่มีในนี้เนาะ ตรงกับในตรงเอมันน่าจะมาสักหนึ่งสิบหน่วยน่าจะมาสักหนึ่งตัวเองไม่มีนี่คือ0เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 8 9จับคู่กันคัดออกนั่นเองครับเนาะ0 8 9จับคู่กันคัดออกนั่นเองครับ ไม่มีนะครับนั่นเอง8น่าจะมาสักหนึ่งตัว10หน่วยนั่นเอง ไม่น่าจะดูทั้ง10ทั้งหน่วยนั่นเอง0ไม่มีนะครับ1 2ไม่มี3 4 5 6 7ไม่มี8ไม่มี9มีดังนั้น0 2 7 8จับคู่กันคัดออกนะครับ0 2 7 8จับคู่กันคัดออก0 2 7 8จับคู่กันคัดออกนะครับเอง จริงก็ชอบอยู่นะครับตัวนี้เอง ที่โดนการออก2กับ7 2แต่ถ้าเป็นตรงใจที่ท่านชอบก็ให้ยึดไว้นะครับนั่นเองเขาชอบตัวนี้มากกว่าก็เลยยืนตัวนี้ไว้หนึ่งตัวเอง จะเสียสิทธิ์เมื่อตัวที่ท่านชอบ มันออกมานั่นเองครับ29ที่มีในนี้คืออะไร0 0วะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 1 0 0 1 1ค่าออก0 1 0 1 1 0 0 1 1ค่าออก AP นี่นั่นเองนะครับ ไม่มีนะครับแล้ว ปีที่30คู่ขี้เนาะ คู่ขี้คัดออกไม่ได้ มา10ตัว แต่ถ้าสูตรคู่ขี้เรา เลขขี้จะเยอะกว่าฉะนั้นเลข2ตัวบนงวดนี้น่าจะมาเลขขี้สักหนึ่งตัวคู่คัดออกเลย มีคู่คัดออก ตัวที่เหลือรอดนะครับตัวที่รอดจากการวิเคราะห์ไม่โดนคัดออกนะครับนั่นเอง ที่เหลือรอดเด่นนะครับเอง สีไม่ชัดนะ เดี๋ยวรอดที่น่าจะมาในงวดนี้นะครับนี่7 EP เยอะสุดเด่นสุดยกไว้อันนี้ตัวชอบส่วนตัวยกไว้ นี่เด่นเกือบสุดเดี๋ยวลองให้ไว้ นี่ไม่โดนกาอันเองนะครับ เกิดน่าจะมาในงวดนี้นะครับเนาะแดง ค่อยสรุป3ตัวบนนะต่างหลังจาก EP นี้ค่อยสรุป3ตัวบนนั่นเองนะครับนั่นเอง เรือรอดนะให้มันชัดๆ ที่น่าจะมานะถ้าสูตรสามัคคีกันมาก็จะอยู่ในกลุ่มที่เรา วงกลมไว้ ใน EP สุดท้ายนี้นะครับเอง ก็มีหลายสูตรหลาย EP นะครับเลือกสูตรในแต่ละ EP มาเทียบชนก็ได้นะ ชอบสูตรไหน EP ไหนก็เลือกมาสัก4 EP มาเทียบชนก็จะได้น้อยชุดนะครับไม่ต้องรวมแบบนี้ก็ได้นะเทคนิคมันมีหลายเทคนิควิธีการที่จะสรุปใช้งานเนาะ เองเอาตามที่เราชอบใจเลยนะ ไปสรุปเอาเองนะครับตามใจชอบ ตัวที่ชอบส่วนตัวนะครับ ชอบส่วนตัวนะที่น่าจะมาส่วนตัวเดี๋ยวผมจะจับ2ตัวอีกหนึ่งครั้งเนาะ ก็มี56กับ50นะชอบเลข5มากกว่านี้ส่วนตัวชอบเลข5ครับเอง ส่วนตัวแล้วชอบเลข5เอง56กับ50นะครับเอง อันดับ2ที่น่าจะมาคือ38ก็ให้ได้เพราะมันชนเยอะอันดับ2นั่นเองนะครับ <coughs> นั่นเองก็เด่นก็จะเป็นที่ ส่วนตัวจะยืนไว้ที่56กับ50ไว้ก่อนที่ชอบส่วนตัวนะครับนั่นเอง แล้วก็3ตัวที่เด่นสุด ที่ชอบสุดนะครับถ้าไม่มี5เอง มี1 2 3 4 5 6 7ชุดแล้วตัวนี้ด้วยนะเองนะครับ ให้ชัดๆนี่ครับเอง เดี๋ยวคลิปค่อยสรุป3ตัวอีกหนึ่งครั้งจะได้ไม่ยาวนะเองนะครับเนาะ EP ที่32แล้วนะครับเอง สรุป2ตัวบนรวมทุกพีก็ได้ตามนี้นะครับชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับเอง แต่ไม่ทันคลิปสรุปล่างก็ให้กดชื่อช่องสูตรหวยไทย956นะครับเลื่อนดูก็จะเห็นคลิปสรุปล่างนะครับนั่นเอง ชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับนั่นเอง หากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ16 กุมภาพันธ์นี้ขอให้ FC ท่านผู้ชมทุกๆคนทุกท่าน จงโชคดีครับ